นิ่ม แม่รักหนูนะ
แม่ พี่นัท คือ
ไม่ต้องพูดอะไรแล้วลูก
หนู
พี่ไม่รู้ว่าพูดตอนนี้มันจะสายไปไหมนะ แต่พี่กับแม่ ขอโทษนิ่มจริงๆนะ
วันนั้น ที่แม่ขึ้นเสียงกับนิ่ม แม่รู้นะลูก ว่าลูกเสียใจ แม่ยอมรับ ว่าแม่ใจร้อน แล้วก็ไม่เคยคิดจะฟังเหตุผลของลูกเลย แม่เสียใจมากๆที่ทำแบบนั้น
เรื่องรถอะ ที่แม่ซื้อให้พี่อะ เพราะอยากให้พี่ ออกไปทำงาน ออกไปหาเงิน จะได้ไม่ต้องเป็นภาระแกอยู่คนเดียว แต่มันผิดที่พี่เองแหละที่พี่ไม่เอาไหน
ไม่ใช่อย่างนั้นนะ
แกไม่ต้องมาปลอบพี่หรอก พี่รู้ตัวเองดี ว่า พี่ไม่เอาไหนจริงๆอะ
ไม่ใช่ไง
เป็นพี่แกแท้ๆเรียนก็ไม่ได้ดีเท่าแก หางานดีๆก็ไม่ได้ นี่ขอโทษจริงว่ะ แต่พี่สัญญานะ ว่าพี่จะพยายามให้มากขึ้น พี่จะพยายามเป็นคนดีให้มากขึ้น
ความจริง ถ้าจะโทษใคร ก็ต้องโทษแม่ด้วย แม่เลี้ยงเราสองคนมาด้วยตัวคนเดียว บางครั้งแม่ก็ไม่รู้หรอกลูก ว่าอะไรคือสิ่งที่ถูก หรืออะไรคือสิ่งที่ควรทำ ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปอ่ะ เราสองคนบอกแม่ได้นะลูก แม่จะพยายามแก้ไขให้มันดีขึ้นทุกๆวันเหมือนกัน
จะพูดยาวๆทำไมเนี่ย มันไม่เห็นมีอะไรเลยแม่ ใครๆก็ทำผิดพลาดได้นี่นา ตัวแม่เองอะ ก็เพิ่งเป็นแม่ครั้งแรกตอนที่มีหนูกับพี่นัทเนี่ยแหละ ไม่เป็นไรนะ
ให้แม่ พวกเราก็ เคยเป็นลูกก็ ครั้งเดียวเหมือนกันแหละ
อืม
ใช่ไหม
เราสองคนนี่ พูดอะไรก็ไม่รู้ แม่รักลูกทั้งสองคนนะลูก
หนูก็รักแม่ค่ะ
ถ้าเธอคิดจะมาอ่อย ก็ช่วยรับผิดชอบหน่อย มาทำให้ฉันต้องคอยงงเรื่องเธอบ่อยๆอย่างนี้ไม่เอา